ตลาดรถกระบะปิกอัพเริ่มขยายไปสู่ระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าหรือไฮบริดมากขึ้น จากกระแสความนิยมรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดโลก ในเมืองไทยเอง โตโยต้ามีแนวโน้มว่าจะเป็นผู้เล่นรายแรก หลังจากที่ได้ประกาศเตรียมเปิดตัว Hilux Revo บี อี วี ภายในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ในขณะที่ผู้เล่นรายอื่นในตลาด ได้แต่แสดงความพร้อมในการกระโจนเข้าสู่ตลาดนี้เท่านั้น รวมถึง Isuzu ที่แสดงความพร้อมทั้งตลาดไฮบริดและไฟฟ้า แต่ตลาดต้องมีขนาดใหญ่พอ หรือมีความต้องการเกิดขึ้นจริงๆ ล่าสุด สื่อยานยนต์ชื่อดังของออสเตรเลีย อย่าง Drive ได้ออกมาวิเคราะห์ว่า Isuzu D-MAX โฉมใหม่ อาจจะมีทางเลือกที่เป็นระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า หลังจากที่บริษัทลูกในออสเตรเลีย Isuzu Truck ได้เปิดตัวรถบรรทุกไฟฟ้าแบตเตอรี่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกเหนือไปจากขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบ ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ใช้ใน line-up รถยนต์รุ่นต่างๆของ Isuzu รวมถึง D-MAX โดยรถบรรทุกไฟฟ้ารุ่นที่ว่าก็คือ N-Series อี วี ซึ่งเป็นรถบรรทุกแบบ Light Duty ขุมพลังทางเลือกที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าของ N-Series อี วี ใหม่ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ถึง สองร้อยหนึ่ง แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร โดยมอเตอร์ไฟฟ้าชุดดังกล่าวถูกติดตั้งไว้บริเวณส่วนที่เยื้องมาทางด้านหลังของห้องโดยสาร โดยจะส่งกำลังไปขับเคลื่อนล้อหลังผ่าน Drive Shaft และชุดเฟืองท้าย แม้ว่า Isuzu N-Series และ D-MAX จะมีความต่างกันในแทบจะทุกจุด แต่อย่างหนึ่งที่ใช้ร่วมกันก็คือ เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบ ความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร โดยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ สูบ รหัส สี่ เจ เจ หนึ่ง ที่ใช้ใน N-Series มีใช้ใน D-MAX ตั้งแต่ช่วงปี สองพันหก ถึง สองพันยี่สิบ ก่อนที่เครื่องยนต์รหัส สี่ เจ เจ สาม จะถูกนำมาใช้กับ D-MAX และ Mu-X Generation ล่าสุดแทน ซึ่งการที่ทั้ง N-Series และ D-MAX ใช้ขุมพลังขับเคลื่อนร่วมกันมาก่อน โอกาสที่จะได้เห็นขุมพลังไฟฟ้าที่ใช้กับ N-Series ถูกนำมาติดตั้งใน D-MAX จึงมีความเป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม ผู้บริหารของ Isuzu ได้เปิดเผยกับสื่อยานยนต์จากออสเตรเลียรายดังกล่าวว่า ณ ขณะนี้ Isuzu D-MAX เวอร์ชันไฟฟ้ายังไม่มีความคืบหน้า แต่ยอมรับว่าในทางเทคนิค บริษัทสามารถนำเอาเทคโนโลยีต่างๆ ของรถบรรทุกมาใช้กับรถกระบะปิกอัพได้ ยังมีอุปสรรคหลายอย่างที่ต้องหาทางออกให้ได้ ก่อนที่จะพัฒนา D-MAX ไฟฟ้าออกสู่ตลาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงที่ใช้ใน N-Series มีรูปทรงเหมือนถังน้ำมัน ไม่ได้แบนกว้างเหมือนที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าทั่วไป ทำให้อาจจะต้องมีการออกแบบใหม่ หากนำมาใช้กับ D-MAX นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องของพละกำลังที่ขุมพลังไฟฟ้าของ N-Series ไม่ได้ให้แรงบิดมากเหมือนกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบความจุ สามจุดศูนย์ ลิตร ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ในเรื่องของราคาจำหน่ายก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาในการทำตลาดที่สะท้อนออกมาให้เห็นจากคู่แข่งอย่าง เอ็น ดี วี อี ที หกสิบ ที่เป็นรถกระบะไฟฟ้า ซึ่งมีราคาแพงเป็นสองเท่าของ เอ็น ดี วี ที หกสิบ เครื่องยนต์สันดาปภายใน ซึ่งราคาที่สูงขึ้นมาก เกิดจากต้นทุนวัตถุดิบที่ใช้กับแบตเตอรี่ ซึ่งก็คือแร่ลิเธียม ที่มีราคาสูงขึ้นจากความต้องการในตลาดที่มากขึ้น และนั่นอาจจะเป็นการสะท้อนให้เห็นท่าทีของ Isuzu ที่เคยออกมาให้สัมภาษณ์มาก่อนแล้วว่า ในด้านเทคนิค บริษัทมีความพร้อมที่จะลงแข่งขันในตลาดนี้ แต่ตลาดต้องมีขนาดใหญ่พอที่จะทำให้คุ้มค่ากับการลงมาแข่งขันได้ ซึ่งแน่นอนว่าหากจำนวนความต้องการของตลาดมีสูง ต้นทุนในการผลิตต่อหน่วยก็จะต่ำลง ถึงเวลานั้น อีซูซุถึงจะเริ่มเข้ามาแข่งขันในตลาดอย่างเต็มรูปแบบ โดยเฉพาะในเมืองไทย หาก Toyota Hilux Revo บี อี วี ได้รับการตอบรับอย่างมีนัยสำคัญ เชื่อว่า Isuzu ก็คงไม่อยู่นิ่งเฉย พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ